ตรงนี้มีช่องเปิดครับ เราสามารถตีเอาคลัตช์ออกตรงนี้ เอ้ย โทษที เราสามารถตีเอาจานไฟออกตรงนี้ได้ แต่ว่าเครื่องมือเราต้องเหมาะสมนะครับ ถ้าเครื่องมือไม่เหมาะสมก็จะทำให้ อ่า จานคลัตช์พังเช่นกัน ครับ เรียบร้อยออกมาแล้ว ถอดคลัตช์ครับ อ๋อ ถอดคอย ครับ พอเราถอดคอยปั๊บ น็อตตัวนี้ก็อยู่ในตำแหน่งเปิดนะครับ เราใช้หินเจียจัดการเลย เสื้อสูบครับ ไม่เหลือครับ เรียบร้อย ลอกหมดรอบตัวเลยนะครับ เสื้อสูบพัง เราไม่ต้องกังวลเรื่องน็อตที่ขาดคาแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องคราบเขม่าแล้วครับ เราเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแหวนแน่นอนนะครับ สภาพด้านในแบบนี้ ผ่าดีกว่าครับ คงจะต้องเปลี่ยนซีลนะครับ แล้วก็เช็คสภาพลูกปืนก่อนนะครับ เอาตัวเบ้าเขี้ยวสตาร์ทออกครับผ่าแคร้งครับ เอาชุดข้อเหวี่ยงและแคร้งออกมา แล้วก็ไปทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดคาดว่าน่าจะต้องทำความสะอาดสองรอบเนาะ ดูจากสภาพแบบนี้แล้วเนี่ย รอบเดียวน่าจะเอาไม่อยู่ สภาพภายในครับ สภาพตับข้อเหวี่ยง ริมครับ ริมเราก็ เก็บไว้กับจานไฟแบบนี้ มันจะได้ไม่หายนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็ก ข้อเหวี่ยงแน่นดีนะครับ แต่ว่าสกปรกมาก ลูกปืนบน ลูกปืนล่างยังโอเคครับ เราเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนแน่นอน เราเปลี่ยน ซีลแน่นอน ลูกปืนยังไม่มั่นใจนะครับ ในส่วนของเครื่องก็น่าจะโอเคเท่านี้ เดี๋ยวจะต้องไป ร้านน้ำยาเชียงกงนะครับแต่เดี๋ยวรอพร้อมกับ ตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวเรามาถอดปั๊มต่อ โอเคมาที่ปั๊มกันบ้างครับก็ถุงมือขาดไปแล้วคู่ที่ทำเครื่อง โอเคเปลี่ยนถุงมือคู่ใหม่ปั๊มพร้อม มาถอดปั๊มกัน ครับก็ก่อนอื่นเลยถอดสามตัวนี้ก่อนน็อตสามตัวนี้นะครับแล้วก็แงะฝาออกแล้วก็ไปเอาน้ำมันเครื่องที่อยู่ในปั๊มนี้ออกนะครับหรือเราจะเดนตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ผมยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้วนะครับผมก็เลย ไม่ต้องเปิดน็อตที่เป็นปลั๊กเดนน้ำมัน ถอดฝาออกครับ ครับในนี้มีน้ำมันอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันออกก่อน ครับเราก็ไปถ่ายน้ำมันออกไปเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะต้องมาผ่าปั๊มกันนะครับ ผ่าปั๊มก็จะมีน็อตอยู่ในนี้หนึ่ง สอง แล้วก็แอบอยู่หลังคลัตช์นี่สาม สี่แล้วอยู่ตรงนี้ห้า หกก็จะมีหกตัว นะครับน็อตตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมหมดเลยนะครับก็จะต้องใช้ประแจ L นะครับตัวที่น่ากังวลที่สุดก็คือที่มันอยู่ในหลุมในหลุมนี้นะครับ มามาถอดกัน เห็นไหมครับ น่ากลัวสุดๆ หัวรูดไปแล้ว หัวรูดไปสองหัวแล้วครับ สามหัวแล้วครับ สี่หัว ตัวนี้ออกหนึ่งตัวครับ ผลปรากฏว่าทั้งหมดห้าตัว ออกตัวเดียว งานงอกยิ่งใหญ่ อย่างที่บอกครับก็คือ น็อตมันโคตรแข็งเลยน็อตของเคียวริสึเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรามี งานช้างเข้ามาแล้วหนึ่งอย่างก็คือบ่งน็อต ห้าตัว เพื่อจะผ่าปั๊มออกนะครับ ไม่หมูเลย น็อตห้าตัว ดอกสว่านสามดอก จะเจาะขาดไหม ดอกไม่คมกินไม่ลงแน่นอนครับ มารับดอกสว่านกัน สามดอก เจ้าเคียวริสึลงไหมนะครับ